วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปตะลุยแดนคาร์บแลนด์กันจ้า อย่างที่เห็นเนาะว่าช่วงนี้ Free Fire ของเราไม่มีอะไรเข้ามาใหม่เลยทุกคน ก็มีอยู่นิดหน่อยแต่มันไม่ได้มีอะไรที่แบบว้าวอ่ะเนาะ ช่วงนี้เราก็ไปตะลุยคราฟแลนด์กันดีกว่านะทุกคน อย่ามองข้ามคราฟแลนด์นะทุกคน บอกเลยว่ามีโหมดสนุกสนุกเยอะแยะมากมายเลยทุกคน เช่นวันนี้เราก็จะนำเสนอนี้เลยทุกคนโหมดนี้เลยหนีจากเมืองสยองขวัญเนาะ บอกเลยว่าเป็นโหมดที่เล่นชิวๆที่พี่ชอบอีกโหมดหนึ่งเลยทุกคนนอกจากทุงทุงซาเฮราของเราเนาะโหมดนี้ก็สนุกไม่แพ้กันทุกคน หลายๆคนอาจจะเคยลองเล่นดูแล้วเนาะหรือบางคนก็อาจจะยังไม่เคย แต่ไม่เป็นไรทุกคนวันนี้พี่จะเล่นให้ทุกคนดูเนาะถ้าใครสนใจก็ไปลองเล่นกันดูนะทุกคนหาห้องง่ายอยู่นะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะดู เนี่ยพอเข้ามามันก็จะให้เราเลือกนะว่าจะเป็นผู้หนีหรือคนล่าเนื้อ ส่วนเราก็ต้องเลือกคนล่าเนื้ออยู่แล้วทุกคน เดี๋ยวพี่จะทำเป็น2คลิปนะทุกคนจะเป็นคลิปคนล่าเนื้อ แล้วก็จะเป็นคลิป เป็นคนหนีเนาะส่วนความสามารถที่พี่จะเลือกก็จะเป็นนี่เลยทุกคนกับดักสัตว์นะคะ เพื่อความสะดวกในการไล่ล่า แต่ข้อเสียก็คือ พี่อัดคลิปแบบนี้พี่จะไม่ได้ยินเสียงส้นของ คนหนี แต่ไม่เป็นไร พี่ว่าพี่ไหว <laughs> พี่สู้ทุกคน และมุมมองของเกมก็จะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะทุกคนเราจะไม่เห็นตัวเราเนาะเราจะเห็นแค่มือแล้วก็อาวุธของเรานั่นก็คือเงี้ยงปลาไหลมันไม่ใช่หรอกนี่ มาถึงเราก็ฟาดไปเลยนะคะ ไปไหนแล้ววะ โอ้หายไปแล้ว นี่ อันแน่ มับเข้าให้ล้ม พอผู้เล่นล้มเราก็จับไปยัดเข้ากรงนะทุกคนกรงขังแล้วก็อยู่แถวนู้นหรือเปล่าวะ แอะแอะมีใครซ่อมเครื่อง ตรงนี้ผิดคะ ไปไหน โอ้ยฟาดไม่โดน จูเก่งจูเก่ง แต่บอกเลย หนีไม่รอดหรอกแว่ ฟาดไปหนึ่ง ไปไหน จะไปไหน นี่ล้มไปสองนะทุกคนนะ เป็นไง คนนั้นมีคนช่วยหรือยัง และคนที่โดนขังกรงทุกคนเพื่อนสามารถช่วยได้นะ แต่ถ้าช่วยไม่ทันเวลา คนที่โดนขังกรงก็จะเป็นกล่องนะคะ และก็นี่กับดักสัตว์ของเรา ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ใครจะมาช่วยก็ระวังระวังด้วยล่ะ โอเค อยู่ไหนต่อกันนะ นู่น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 มีคนซ่อมผิดซะด้วย ทุบเขาให้หนึ่งจึกโดนไปหนึ่งจึกทุกคน อย่าหลบเห็น นี่มันรักนักฆ่ามือฉมังนะคะคุณ อย่า ดุกดิก เอ้ยมันแล้วมันก็จะมีผู้เล่นบางคนเหลี่ยมนะทุกคนนะเหลี่ยมเยอะมากก็คือ เขาจะกระโดดขึ้นไปแถวสูงๆให้เราทุบไม่ถึงอ่ะซึ่งแบบนั้นมันจะ หัวร้อนมากนะคะ อย่าหาทำนะทุกคนไม่ดีไม่ดี เราก็เล่นแบบปกตินะคะและอีกคนนึงอยู่ไหน และผู้เล่นอีกคนนึง อยู่ไหนไม่ช่วยเพื่อนไม่พอนะคะ ไม่โผล่แมปด้วยเอาดี นี่ทุกคนถ้า เขาซ่อมไฟใกล้จะเสร็จแล้วก็มาทำลายทิ้งได้ เพื่อไม่ให้เขา เพื่อไม่ให้เขาซ่อมเสร็จนะคะ ไหน ไอ้นี่ต้องเกลียนพี่แน่เลยทุกคนเอ้ย พี่ว่าพี่โดนแล้วแหละ เดี๋ยวนะ นี่เฮ้ยเขาไม่ช่วยเพื่อนเขาจริงๆนะเว้ยแล้วเขาไปเกลียนพี่อยู่แถวไหนวะแล้วไม่ได้ยินเสียงส้นด้วยไงประเด็น โอ้ my god เพื่อนพวกคุณอยู่ไหน พวกคุณไม่คิดจะบอกดิฉันเหรอเขาไม่ช่วยพวกคุณเลยนะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว เฮ้ย ไปไหนซะแล้ว แบบนี้มันก็เสียเวลาสิมาบอกหน่อยได้ไหมว่าเพื่อนพวกคุณอยู่ไหน นี่เห็นไหมเสียชีวิตกันหมดแล้วนี่ อยู่นี่นี่เองมามอบแล้วซะดีๆอ้าว เฮ้ย เอาทุกคน อะไรเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่พี่เล่นบทนี้มา พี่ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ผู้เล่นหายไปไหนเมื่อกี้นี้ เห็นวิ่งมาอยู่ เพื่อนพวกคุณอยู่ไหน ปั่นไฟก็ไม่ได้ปั่นนะทุกคน เอาทุกคนพี่หานานมากพี่ยังไม่เจอเขาเลย แล้วเอากล่องพยาบาลมาด้วย คุณจะแคมเอาโล่เหรอจ๊ะ โอ้ my god เฮ้ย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  เจอแล้วทุกคน โอ้โหกะจะมาเกียนเต็มที่ด้วยว่างั้น ทุกคนดูเขา เกิดไป คุณมาแคมแล้วตัวคุณหนีไป แล้วให้ดิฉันหา และเพื่อนคุณไม่มีใครบอกเลยนะรักกันมากใช่ไหม ตามไปอยู่ด้วยกันเลย นี่ เป็นไง โอเคทุกคนเราก็ชนะไปนะคะ โอ้โหเปิดมาเกมแรกก็เจอเลยทุกคนเอ้ยผู้เล่นที่เกรียน โอเคทุกคนเราก็มาต่อกันเลยนะคะมาผู้หนีก็จะมีไอเทมให้เลือกประมาณนี้นะทุกคนความสามารถก็จะมี ฮิลตัวเองได้อันนึงแล้วก็อันที่สองก็จะเป็น ซ่อมเครื่องปั่นไฟอ่ะเนี่ย แท่นไฟบูชายันเนี่ยเร็วขึ้นส่วนอันที่สามก็จะเป็น แหกกรงออกได้เอง หนึ่งครั้งเนาะส่วนเราก็จะเอาเป็น ออกจากกรงได้เองหนึ่งครั้งนะคะเผื่อเพื่อนไม่ช่วยเราทุกคน การเป็นผู้หนีก็ไม่ใช่ว่าจะสบายเสมอไปนะคะ เป็นผู้ล่าด้วยซ้ำสบายกว่าไม่ต้องพึ่งเพื่อนทุกคน หนีได้เองคนเดียวเลยเนาะ ส่วนถ้าเป็นผู้เล่นเนี่ยโอ้ยซ่อมผิดพลาด เพื่อนเราสองคนอยู่ด้วยกันแต่ทำไมเราซ่อมได้ช้ามาก เนี่ย ถ้าเราเป็นผู้หนีเวลาเราโดนจับอะทุกคนถ้าเพื่อนไม่มาช่วยนะ เวลานับถอยหลังถึงกำหนดอะเราก็จะเป็นกล่องไปนะคะเราก็จะแห้งไปนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยตัวเองก่อนค่ะก่อนจะหวังให้เพื่อนช่วยเรา โอเค มาทุกคนมาต่อกันเอ๊ะและรู้สึกว่าผู้ล่า ไม่ทำงานเลยทุกคนผู้ล่า ทุกคนเกมนี้อะ ถ้าเราเจอผู้ล่าที่ล่าไม่เก่งอะ มันก็จะเป็นเกมที่ easy มากทุกคนแต่ถ้าเจอผู้ล่าที่แบบ หินหินหน่อยเก่าประสบการณ์นี่บอกเลยทุกคนเอ้ย แทบจะไม่ได้ซ่อมเครื่อง แทบจะไม่ได้ซ่อมเครื่องบูชายันไฟของเราหรอก อะไรคือเครื่องบูชายันไฟวะ อ้ายมัวแต่พูดเป็นไงล่ะ เนี่ยปกติถ้าพี่ซ่อมล้มเหลวแบบเนี้ย มันจะมาหาพี่แล้วมันทุบเพื่อนพี่ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปช่วย ขอซ่อมไอ้นี่เสร็จก่อน มา ไปช่วยแล้วจ้า นี่ทุกคนเห็นไหมเวลานับถอยหลัง ถ้าเราช่วยเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวช่วยไม่ได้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  ผู้ล่าอยู่ใกล้พี่ไอ้คนแล่เนื้อมันอยู่ใกล้พี่ มันเฝ้าหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าเจอผู้แล่เนื้อแบบชอบเฝ้านี่ก็ไม่โอเคนะทุกคนนะ แบบนั้นมันเกรียนเกินไปนะมันปล่อยให้เพื่อนเราตายทีละคนทีละคนน่ะ โคตรเถื่อนเลยแต่ไม่เป็นไรนะถ้าเรามีกันหลายคนแบบนี้ <coughs> คนนึงล่อคนนึงช่วยเพื่อนก็ได้นะแต่อันนี้คือพี่ล่อแล้วแต่ไม่มีใครมาช่วยเลยอุ้ยนี่ ชุบได้ชุบได้ชุบได้มันเก็บเพื่อนเราอยู่ ไปดิอู้พี่โดนแล้วพี่โดนแล้วอ้าว ช่วยด้วยก็ชุบกันหน่อยดิเฮ้ย นี่มันเฝ้าแน่เลยทุกคนอย่างนี้นี่ เฝ้าไหม ไม่เฝ้าไม่เฝ้า มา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  เออไปจังหวะนี้ไปปั่น ไปปั่นไฟไปปั่นไฟกันต่อ เนี่ย ความเกรียนอ่ะมันจะมีทั้งผู้เล่นแล้วก็ผู้ล่าทุกคนผู้เล่นก็คือ ถ้าคนจะเกรียนเขาก็เกรียนด้วยการขึ้นที่สูงๆเนาะส่วนผู้ล่า ถ้าเขาจะเกรียนก็คือจับขังคุกแล้วยืนเฝ้าค่ะโอ้โหบอกเลยว่า สุดจริง มาเพื่อนอย่าย่อปั่นไฟเร็ว ย่อทำไมปั่นไฟสิ คุณการย่อของคุณไม่ทำให้เราออกจากที่นี่ได้ ปั่นไฟเหอะนะ มันจะมีประโยชน์ต่อทีมมาก นี่ทุกคนเห็นไหมจำนวนไฟที่เราต้องซ่อมก็คือ5เนาะ ก็คือ5อันส่วนตอนนี้เราซ่อมได้แล้ว3เหลืออีก2โอ้โหไม่แม่นเลยมือเอ้ย นี่โอ้โหไม่มีใครช่วยซ่อมเลย ฮัลโหลซ่อมช่วยกันนะคะคุณค่ะ เอ๊ะมีเพื่อนเราโดนขังเว้ยทุกคนพี่ไม่ได้สังเกตเลย เดี๋ยวไปช่วยกัน นี่เพื่อนเราจะตายในอีกอุ้ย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 ทำไมเพื่อนคนนี้จะตายแล้วล่ะ โอ้ยไปช่วยกันหน่อยเฮ้ยอุ้ยนั่นไงผีมันอยู่กับพี่ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย เออช่วยกันได้แล้วทุกคนโอเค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  เดี๋ยวพี่ขอปั่นไฟก่อน ขอซ่อมก่อนนะคะ นี่โอ้ทุกคนดูเพื่อนเราขนาดผีหลุดนะเนี่ยเพื่อนเรายังไม่ช่วยซ่อมไฟกันเลยโอ้ my god เนี่ยเห็นไหมผีเขาหลุด นี่ เห็นไหม โอเค ออกกันดีกว่าทุกคนในเมื่อผีหลุดเราก็ ไปแล้วนะคะลาก่อนประตูทางออกก็จะอยู่ตรงนี้หนึ่งแล้วก็อยู่อีกฝั่งนึงตรง โน้นอีกหนึ่งนะคะ นี่เราก็ซ่อมประตูเพื่อที่จะออกกันนะทุกคน เกมนี้น่าจะ easy แล้วแหละทุกคนไม่มีอะไรแล้วแหละ โอเคประตูซ่อมเสร็จแล้วเราก็ออกกันเลยจ้า โอเคทุกคนเราก็จะมาต่อกันอีกหนึ่งเกมนะคะและเกมนี้เราจะไม่เลือกว่าจะเป็นคนหลบหนีหรือคนขาย <coughs> หรือคนขายเนื้อเราจะให้ระบบเกมเลือกให้นะคะและระบบเกมของเราก็เลือกให้เราเป็นคนขายเนื้อจ้า ได้สิคะ ในเมื่ออยากให้ดิฉันเป็นคนขายเนื้อดิฉันก็ ขายเนื้อให้ได้แต่ก่อนอื่นเราต้องหาเนื้อก่อนนะคะทุกคน ถ้าไม่มีเนื้อ เราก็ขายเนื้อไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เนื้ออยู่ไหนนะและประเด็นเจอเนื้อสายเกลียนแล้วด้วยหนึ่ง พี่ละเกียดเกลียดอุ๊ยไม่เกลียนแล้ว ลงไปแล้วเป็นเนื้อที่น่ารักนะเนี่ย หมับเขาให้โดนไปหนึ่ง เพื่อนอยู่ไหนจ๊ะ อู้อยากเข้ามาอยู่ตรงนี้เหรอได้สิได้ ดาว คนนี้เขายังไม่รู้ว่าพี่อยู่นี่ หนึ่งจึกหนึ่งจึก โดนไปหนึ่งจึก และจึกที่สอง โอเคทุกคนไปตุนไว้ที่โกดังเก็บเนื้อของเรากันนะคะ <laughs> เตรียมตัวเป็นเนื้อนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงทุกคน ถึงพี่จะเป็นคนขายเนื้อ แต่พี่ไม่ใช่คนขายเนื้อที่เป็นสายเฝ้าเนื้อแน่นอน <laughs> ไปนะคะ เก็บเนื้อได้2เนื้อแล้ว แล้วก็ กับดักสัตว์กันเพื่อนของเนื้อจะมาช่วย ไหนเอ่ยอีก2คนอยู่โอ้ หมับเขาให้ อีกคนนึงอยู่นี่เราจะไปช่วยเพื่อนไหม โอ้ไปตรงนั้นกับดักสัตว์นะ <laughs>
ขอของหน่อย
เสร็จจอโอ้โหเกมนี้เป็นเกมที่เร็วมาก
ขอบคุณนะ
จะให้โอกาสเขาไหม เอาดิ ช่วยกัน ช่วยกันออกมาสิ เนื้อของเราว่าไง เนื้ออันหอมฉุยแล้วไม่ช่วย ถ้าไม่ช่วยตบแล้วนะ ถ้าไม่ช่วยตบแล้วนะ เพื่อนจะตุยแล้วนะ เพื่อนจะเป็นกล่องแล้ว เพื่อนดิ้นรนแล้ว และเพื่อนออกได้ จังหวะนี้ช่วยได้ เอาไง เอาไง จะช่วยอีกคนนึงไหม จะช่วยอีกคนนึงไหม จะเป็นเนื้อสดใหม่ไหมเอ่ย หมับเขาให้ คนนี้ยังไม่ได้เข้ากรงเลยทุกคน ไป เข้ากรง อุ๊ย อีกคนนึง ชอบการเป็นเนื้อของเราเหรอ ไม่ออกมาเหรอนาย อยากเป็นเนื้อให้เราเหรอจ๊ะ โอเค งั้นก็อยู่นี่นะ ส่วนเราจะไปล่าอีกคนนึง อยู่ไหนเอ่ย คนขายเนื้อมาแล้วจ้า อุ๊ย เมื่อกี้ทุบไม่โดนเหรอ ได้ไง ได้ไงคะ ทำไมจะทุบไม่โดน
ขอของหน่อย
มันจะทุบไม่โดนได้ยังไง เอ้ย เดี๋ยว ผู้เล่นมี4คนนี่ จบแล้ว พี่ว่าพี่จบแล้วทุกคน พี่ต้องเจอผู้เล่นสายแคมป์แน่เลยงานนี้ โอ้ my god พวกเขาให้ ไม่ให้แล้ว กลับเข้าไปในกรง อย่าพึ่งทุกคน ล่าไอ้คนนี้ก่อน เพื่อนคุณอยู่ไหน นำดิฉันไป ไปหาเพื่อนคุณ เดี๋ยว อุ้ย เมื่อกี้นะ ถ้าพี่เก็บตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งแต่แรกก็ จะได้ไม่ยุ่งยากแล้ว จะได้เป็นเนื้อสดๆให้ทุกคนละ เฮ้ย เนื้อมันขัดขืนทุกคน มานี่ อย่าขัดขืน ไปอยู่กับเพื่อน ไปเป็นเนื้อสดใหม่ให้ดิฉันเถอะ พวกเขาให้จอดหนึ่ง ไหนจ๊ะ อีกหนึ่งอยู่ไหน พวกเขาให้สอง จอดก่อน จอดก่อน อุ๊ยแสดงว่าเมื่อกี้นี่ ไอ้คน สุดท้ายนี่เป็น ไอ้คนสุดท้ายนี่เป็นกล่องไปแล้ว เขาวิ่งหน้ามุดดินไปนะทุกคนเห็นไหม โอ้อีกคนนึง เป็นกล่องไปแล้ว เขาไม่ดิ้นรน เขาจะเป็นเนื้อให้เรา <laughs> ไปเป็นเนื้อให้พี่เถอะอีกคนนึงนี่พี่ว่าน่าจะใกล้ลุกแล้วทุกคน แล้วพี่ไปพัวเขาไว้ตรงไหนวะเมื่อกี้นี้ นั่นไงลุกแล้วแต่ไม่ทัน <laughs> ไปนะคะ ไปเป็นเนื้อให้ดิฉันเถอะ <laughs> และสุดท้ายคนขายเนื้อก็ทำสำเร็จทุกคน ใครสนใจเนื้อสดใหม่ มาได้นะคะเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ <laughs> เจอกันค่ะ